เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมมาแล้วนะครับสำหรับอุลคิโอร่าในวันนี้นะครับก็รอมานานมากนะครับบางคนคิดผมเลิกเล่นเกมนี้แล้วแหละนะแต่ว่ายังไม่เลิกนะครับก็ login เข้ามาเล่นทุกวันนะแต่ก็ไม่เล่นแบบว่าขยันบ่อยเท่าเมื่อก่อนแล้วนะแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรให้ทำอยู่แล้วนะครับคือหลังจากลงด่านเสร็จเล่นนู่นนี่นั่นเสร็จก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับก็เก็บของรอไปนะครับก็แค่ลงด่านท้าทายลงท้าทายกิจจำกัดนะครับท้าทายเซเทนะครับผมแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะครับแล้วก็รอเก็บ XP แค่นี้เองนะครับแค่นั้นเลยจริงๆนะท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับผมอุลคิโอร่ามานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผมถึงคนดูจะไม่ค่อยมีเดี๋ยวเกมนี้ไม่เป็นไรนะครับมาสุ่มเลยดีกว่าลีลานะครับผมมี56โทเค็นนะครับแล้วก็มีอีก 30,000 หยกนะครับผมก็เอา4ดาวนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวที่รออีกหนึ่งตัวนะครับนอกจาก อิจิโกะร่างฮอลโลนะครับโอเคสุ่มเลย มา4ดาวนะครับผม ได้อิจิโกะมาเอามาเพิ่มดาว อิจิโกะเมื่อกี้ชื่อขึ้นนะเอาเศษมาเพิ่มดาวครับผม โอเคไปรอบ2ครับ ก็จะมี SSR บางตัวโผล่ไหมไม่น่าจะมีหรอกดูจากสภาพแล้วเราน่าจะเป็นคนที่เกลืออยู่พอสมควรนะรอบ3ไป สุ่มไปเลยนะครับผมเรามีของเยอะนะครับเรามีเป้าหมายชัดเจนว่าเราจะเอานะครับ โอ้โห SR ไม่ <laughs> มีอะไรเลยนะครับไป รอบที่4ใช่ไหมแหมชื่อใครไม่รู้นะแหมทำตกอกตกใจนี่ว่าชื่อเรา โอ้โหกริบจะจัด รอบที่อะไรวะรอบที่5ไป ชื่อขึ้นได้ไอคาวา ไอคาวานี่ยังไม่ได้ปั้นเลยนะครับ ไดโยเอามาปลดดาวนะครับ เปิดไป5รอบแล้ว5รอบนี่ก็50ครั้งนี่แหละไป จริงได้ตัวละครแล้วเนี่ย จืบ แต่เราจะเปิดอีกเลยเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ เรียกก่อนเรียกขวัญกำลังใจก่อน ไป รอบที่6หรือ60ครั้ง โหเงียบจังว่าไม่มีเลย
もう少し背が低かった方が。
ไป ต่อ70ครั้ง โหชื่อแบบ <laughs> โอ้โห ว่าจะซวยอะไรขนาดนี้ไป80ครั้งครับ ซวยจะจัด โอ้โหดูชื่อเราโถเอ้ยยามีขึ้นไม่ใช่ของเรานะครับ เท่าไหร่นะ80ครั้ง <laughs> 90ครั้ง 90 ครั้งป่ะวะ ใช่ไหม นับไปนับมาเริ่มหลอนแล้ว เดี๋ยวก่อนนะโอเค90 ครั้งแล้วต่อไปครั้งที่100ครับผมไป ชื่อขึ้นตัวอะไรเคนเซเอาโอเคนะเซตของพวกไวเซิร์ชนะครับผม โอเคอยู่เพราะพวกนี้เก่งอยู่นะ ครบ100 ครั้งครับผม เรียบร้อยครบ100 ครั้ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราขอดูก่อนเพราะว่าเราไม่ค่อยได้มาสุ่มเยอะอย่างนี้
ตอนนี้ใส่คุณจุฬาไหนวะคุณจุฬาก่อนลืมไหนวะ กูของไปไหม นี่โอ้ยนี่สามใส่ตรงไหนก่อนนะให้ปลาก่อนเอาจุฬาก่อน ตอนนี้กดดาวได้ป่ะเฮ้ยสุ่มสองครั้งดาวเอาไปกันไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวครับก็แล้วกันนะผมก็ยาวครับเพราะว่าเหลือเก็บรู้เลยครับไปตอนนี้ของไม่เยอะนะไปตอนนี้แบบนะครับก็ไม่เข้ามาตีอะไรตรงนี้นะผมนี้แล้ว ยาวเดี๋ยวไปเสียงมันดังจริงนะครับแล้วก็ลิงพันคุณจุฬาก็มีโซ่จะมีผมเลยครับก็เอาไปก็เรื่องไหนครับก็สายเลยแหละแล้วก็สายออกเต้าเต้าเลยครับทำก่อนเอาเป็นสีม่วงดีถึงก็นะได้ครับเป็น20,000เราไม่ต้องการเลยนะครับไม่เราก็ไปผมไม่ไปผมไม่ไปไม่เอาเลยครับก็อาจารย์บอกเอ้ยไม่ต้องการรู้แต่พอเรานะคือไม่เยอะนะครับไม่โซ่เลยผมสู้ไม่พอนะครับ
โอเคไปต่ออีก2รอบนะครับ ปึ๊บ โหเงียบจัดจัด
銀嶺小尺。
ไปได้มาอีก2แล้วก็ นี่ รับก่อน แหมเสียงเมาส์ดังใช่ไหมท่านผู้ชมครับถ้ารำคาญขอโทษด้วยกัน ไปรับของ เจอ โอ้หยกเหลือแบบ เหลือเฟือเลยอะ20,000ก็ เก็บไว้ทำอิจิโกะโล่ไง
ไล่เพชรหยกผมอยากใส่อยู่แล้วก็โซ่ใส่ก่อนนะใส่ก่อนนะครับแล้วก็อันนี้ใส่ตัว3ตัว4ตัว5เราโอเคอันนะครับผมไปดาวรีวิว
อ่ะโอเคต่อคลิปเนี้ยม้วนเดียวจบเลยแล้วกันนะครับขาดเศษอีกหน่อยเดียวนะครับไปสุ่มกันต่อเลยดีกว่า นะครับมาคือผมก็ลีลาเหลือเกินนะครับเดี๋ยวสุ่มเดี๋ยวไม่สุ่มเดี๋ยวคลิปเดียวจบเดี๋ยวไม่คลิปเดียวจบนะครับ มาผมไปนั่งปั้นอะไรมาเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ ไปเอาให้มันจบในคลิปเดียวแล้วกันนะครับ จึบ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  เศษแดงมาหน่อยชื่ออะไรไม่ขึ้นเลยนะสุ่มกาชงกาชาเดี๋ยวโหจะเกลือไปไหน ไป น่าจะพอหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะ รับของก่อน งกมากรับของทุกอย่างอะตอนเนี้ยพอดีแลกเป็นเศษนะครับครบ4ดาวครับผมมาปลดเรียบร้อยครับผมมาปั้นกันต่อเลยครับ อัพก่อน ถ้าเสียงเมาส์เข้าขออภัยจริงๆนะเพราะว่ามันดังมากอะจริงๆผมรู้สึกได้เลยว่ามันเข้านะครับทำไงได้อะก็เมาส์นี่มันซื้อมาใหม่แล้วก็แบบว่าไม่ได้คิดว่าเสียงมันจะดังขนาดนี้ด้วยนะครับเมาส์มันไม่ได้ราคาแพงขนาดนั้นโอเคตันแค่ไว้69เนาะนะครับแล้วก็พื้นฐานผมอัพอะไรหมดแล้วนะครับตอนนี้คืออัพเท่าที่อัพได้ไปก่อนแล้วกันเนาะนะครับส่วนโซนนี้เดี๋ยวค่อยปลดแล้วกันเนาะนะครับคือจะเอาจากไหนมาปลดดีกว่านะครับถ้าไม่ได้เก็บตัวไว้นะครับผมเพราะว่าเอาแค่4ดาวด้วยแหละมันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ15ป่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะนะครับโอเคแล้วก็มาที่ทีมนะครับผมนะมาปลดตรงนี้ก่อน เจอ โอเคแล้วก็มาที่อัลบั้มครับผม
เลยไหนไหนเลยเยอะไม่ใช่จริงๆไม่ไม่ไม่ครับ โอเคแล้วผมนะมีโซโล่ตัวว่านะครับ
ปลุกตื่นอาวุธได้2อันนะครับเพราะว่าเราอัพ4ดาวมาแล้วก็ อัพดาวนี้ ก็อัพอันนี้ น่าจะสุดๆแล้วนะท่านผู้ชมนะครับผม ไม่น่าจะได้เวล70โอเคไป พร้อมแล้วมาดู skill กันเลยดีกว่าท่านผู้ชมนะครับก็ skill นี้ไม่ต้องอ่านเนาะ skill combo นะครับผมสร้าง damage ใส่ศัตรูเดี่ยวนะครับอุลคิโอร่าสร้าง damage เพิ่มเติมใส่เป้าหมายโจมตีนะครับเท่ากับ 200% defense ของตัวเองนะครับผมหากเคยใช้ skill แล้วนะฮะหลังจากใช้เพิ่มอัตรา cri 20% ต่อเนื่อง1รอบนะครับดีนะเพิ่มอัตรา cri ด้วยนะครับแล้วก็ skill Fury Attack นะครับผมนะฮะสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับขโมย defense เป้าหมาย 10% นะครับหากฝ่ายตนเหลือ1คนนะครับขโมย defense 4% นะครับผมต่อเนื่อง1รอบนะครับหากเคยใช้ skill แล้วนะครับผม damage Fury Attack จะเพิ่มขึ้น 50% นะครับประสิทธิภาพฟื้นฟู Fury Attack เพิ่มขึ้น 30% นะครับผมต่อเนื่อง2รอบนะครับหลังจากปลุกตื่นอาวุธแล้วนะครับผมจะเพิ่ม damage หาก HP สูงกว่า 50% นะครับการโจมตีครั้งนี้จะเสริม defense ของตัวเองเป็น damage เพิ่มเติมนะครับหาก HP ตัวเองต่ำกว่า 50% นะครับฟื้นฟูโล่เท่ากับเปอร์เซ็นต์ damage ในครั้งนี้อุ้ย skill มันดีมากเลยเนี่ย นะครับมีโล่ defense damage เลยอะแล้วก็ skill passive ด้วยครับผมนะครับเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับเพิ่มโล่เปอร์เซ็นต์ HP ของอุลคิโอร่านะครับให้กับแถวหน้าฝ่ายพันธมิตรนะครับผม 50% ของอุลคิโอร่าเปลี่ยนเป็น Attack นะครับฝ่ายตนทุกการมีตัวละครยานเต่านะครับอุลคิโอร่าได้รับ damage ทุกประเภทลดลง 5% ครับลดสูงสุด 15% ถาวรไม่สามารถลบล้างได้นะครับอ๋อมีเปอร์เซ็นต์โล่ให้ด้วยนะครับถ้ามีตัวละครสายเต่า3ตัว damage ก็จะได้รับลดลง 15% นะครับสูงสุดมันแค่ 15% ไงนะครับก็ ถ้าใส่ไป3ตัวนะครับมาลองกันเลยดีกว่านะครับเอาง่ายๆแล้วกันเนาะ ได้อยู่ มา Fury Attack มาแล้ว ได้แน่นอนรอบนี้ แล้วคือผมลองมาหลายรอบแล้วบอกท่านผู้ชมก่อนลองมาหลายรอบแล้วเพราะว่า แม่งไม่ตายก่อนเขาก็ตายก่อนอ่ะนี่ 7K แรงไหมไม่แรง <laughs> โอ้โห ก็นะเราไม่ได้ใส่ โซคริให้แล้วก็ยังปั้นไม่สุดก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปเนี่ยแค่นี้มันก็นานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะย่อให้มันได้แค่ไหนด้วยนะครับเอาแค่ดูถ้าไม่ตายดู damage แล้วกันเนาะว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็ ผลประกอบการก็ ไม่ค่อยเข้านะครับแต่เดี๋ยวรอทำให้มันแบบว่าตามทีมหลักทันก่อนเพราะว่าผมจะลงทีมหลักนะครับยืนคู่กับอิจิโกะฮอลโลนะครับโอเค ยอมเลยแล้วกันเนาะเราไม่ทำ full team มานะครับช่างมันแค่ดูแค่นี้แหละพอแล้วท่านผู้ชมอย่าเอาอะไรมากเราคิดว่าจะแทนอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ในอนาคตก็จะเอา อิจิโกะ จะเอาซาเนสึออกนะครับแล้วก็ใส่อิจิโกะฮอลโลเข้าไปแทนนะครับปูไปอยู่หลัง อิจิโกะฮอลโลยืนหน้าไม่ก็ยืนหลังจำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันสายอะไรไม่รู้ขี้เกียจดูไม่อยากดูไม่อยาก spoil ด้วยนะครับก็ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยาวเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย